โอเคนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในช่วงบ่ายๆอย่างวันนี้นะวันนี้วันเสาร์นะครับสำหรับรถที่ต้องการจอดหรือว่ามีช่วงเวลาที่จอดนานๆอย่างเช่นคันนี้นะครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้คือรถ CLA 250 AMG นะฮะเป็นรถของท่านลูกค้าที่ เคลือบแก้วไปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับคันนี้นะครับเคลือบแก้วไปแล้วทั้งหมด2รอบ คันนี้น่าจะออกมาทั้งหมดเกือบ5ปีแล้วมั้งกับรถ CLA นะฮะ CLA ก็คือ Mercedes-Benz ที่เป็นคลาสเดียวกับคลาส C C คลาสนั่นเองแต่ว่า เป็นแบบซีดานนะครับ เห็นไหม คันนี้นะครับมีในส่วนของการทำสีมาเล็กๆน้อยๆแต่ว่าในส่วนที่ก่อนหน้านี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยคือถ้ารถรุ่นนี้จอดตากแดดนะไฟหน้าจะเหลืองหมดแล้วแต่ตอนนี้ไฟหน้าออกมาสวยใสสำหรับคันนี้นะครับความพิเศษของเขาเราจะเห็นก่อนหน้านี้แล้วคือยกล้างช่วงล่างแล้วก็ทำการ maintenance ทั้งคัน แล้วก็รวมถึงความมหัศจรรย์คันนี้คือมีทำการฟอกเบาะ แล้วก็ Big Cleaning ก่อนที่จะจอดยาวๆที่จอดยาวๆนี้ไม่ใช่ว่าเพราะช่วงโควิดนะครับแต่พอดีว่าท่านเจ้าของรถเนี่ยพอดีว่าท่านอุปสมบทนะครับก็คือบวชอยู่ช่วงนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับเอารถที่จอดนานๆนะฮะ มาทำการ Big Cleaning Super Clean ซะเลยนะครับแถมคันนี้เคยเคลือบแก้วกับเราไปแล้วด้วยก็ทำการ maintenance ไปพร้อมๆกันนะครับรวมถึงทำภายในห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงช่วงล่างล้อแม็กด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันข้างนอกนะว่าข้างนอกเนี่ย สวยงามเป็นไงอันนี้พามาดูกันรอบๆคันแป๊บหนึ่งก่อนนะครับสำหรับใครที่วิ่งเข้ามาดูอยู่วันนี้นะครับ รถคันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งคันนะที่บอกว่าก่อนหน้านี้จะมีน้องที่อยู่ที่ภูเก็ตน้องนิฟเนาะเขาเห็นตายี่ห้อของเราอยู่ที่ข้างหลังกระจกยี่ห้อเป็น RPM แต่ตอนนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนกระจกข้างหลังมานะครับมันก็เลยมองไม่เห็นเป็นยี่ห้อของเราอยู่ สำหรับรถ CLA คันนี้นะ ใช้มาทั้งหมด 5-6 ปีเคลือบแก้วมาตั้งแต่วันแรกที่ออก แล้วก็มาถึงเวลานี้เดี๋ยวผมพาไปดูกันข้างนอกนะครับว่าความสวยงามและความเด็ดมีอันหนึ่งคือว่า ตัวเบาะนะเอาออกรถออกได้เลยครับ ตัวเบาะนะเคลือบสารที่เอาไว้เคลือบสำหรับหนังที่เป็นDynamic Microfiber คันนี้มันไม่ใช่ Alcantara นะแต่เป็น Dynamic Microfiber เป็นผ้าที่มีความกึ่งเหมือน เขาเรียกว่า Alcantara ข้างในเป็นหนังสลับเดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดูนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่เอาไว้กันทั้งผ้าทั้ง fabric ทั้งผ้าใบนะครับ ให้ทำความสะอาดง่ายนะครับ อันนี้เด็ดจริงๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันด้านนอกข้างด้านในแสงมันน้อยมองไม่ค่อยเห็นจะพาไปดูพร้อมๆกันแล้วก็ตรวจงานในพร้อมๆกันรอบๆคันเลยดีครับผม วันนี้นะครับกับการส่งงานนะฮะที่ เข้ามาแบบ special อีกหนึ่งคันนะสำหรับรถ CLA นะฮะ250 AMG นะที่ผมต้องส่งตอนนี้เพราะว่าในช่วงเย็นช่วงนี้ ฝนตกบ่อย ไม่ได้ส่งสักที รีบมาส่งก่อนที่จะไม่ได้ส่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง กระบวนการการทำงานของผมนะฮะที่ผมทำกันทุกวันถ้าวันไหนไม่ได้ทำตอนไม่ค่อยหลับนะครับก็ออกมาเลยออกมาเลยนี่ว่าตอนนี้มีแดดอยู่ด้วยโอ้โหสวยงามมากๆฮะโอเคเลยทีเดียวนะนี่ฮะ โอเคผมขอกลับ เอาไม่ เยี่ยม โอเคผมขอ นี่อันนี้ดูหน้ากันก่อนนะครับว่าวันนี้ผมมาส่งงานคันนี้เนื่องจากนะครับผมขอกลับกล้องนะไปด้านหลัง นี่สำหรับคันนี้นะพามาดูกันภายนอกก่อนนะฮะก็คืออย่างที่เห็นนะครับรถคันนี้ไม่ใช่เป็นรถปีใหม่แต่รถและเป็นรถที่ใช้งานมาอย่างเยอะเลยก่อนที่ท่านเจ้าของรถจะไปบวชเนี่ย วิ่งไปกลับระยองทุกวันนะครับและตอนนี้สภาพรถออกมาได้สวยงามขนาดนี้เกิดจากการเมทันแนนและเคลือบสารเคลือบแก้ว ตัวท็อปเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับคือคันนี้จะบอกไว้เลยว่าแทบจะเป็น super coach หนึ่งคันของร้านเลยนะ ดูแลดีมากๆใช้สุดๆนะครับ ดูภายในนี่ดูล้อคันนี้ยกล้างช่วงล่างทุกคนเห็นแล้วนะเนี่ยล้อสะอาดติ๊งงิ้งเลยนะ รถเบรกเพิ่งเปลี่ยนด้วยช่วงล่างรู้สึกจะเพิ่ง service มานะครับอันนี้สะอาดสะเอี่ยมเลยนะนอกจากว่าพวกรอยในนี้ตะกันและอันนี้ไม่ออกแล้วนะครับแต่ว่าช่วงล่างคันนี้นิ่งๆนิ่งๆมากๆครับจะบอกได้เลยนะ โอเคพามาดูรอบๆคันเสียก่อนนะครับว่าเด็ดขนาดไหนนะความสวยงามนะครับพาเปิดประตูเปิดห้องเครื่องให้หน่อยดิ อ่างเอาน้ำให้ด้วย เอาน้ำให้ด้วย เปิดฝาห้องเครื่องให้หน่อย เอาผ้ามาด้วยผ้าด้วยเอาน้ำมาให้ด้วย เปิดห้องเครื่องให้หน่อยนะครับ อันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะพามาดูกันภายในห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวพาดูห้องโดยสารห้องโดยสารคันนี้ทำใหม่นะครับ สวยงามมากๆครับก็คือทั้งฟอกเบาะไม่ต้องปิดทั้งฟอกเบาะทั้งฟอกแผงประตูทุกๆสิ่งอย่างนะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับว่า ทุกๆอย่างสวยงามหมดเลยสะอาดสะอ้านหมดเลยทุกอย่างนะครับ นี่ครับ แผงประตูสะอาดมากนะครับ นี่ภายในพรมเพิ่มเปิดล้างสะอาดทุกอย่างทุกชิ้นนะครับอันนี้ตรวจงานน้ำพร้อมกันเลยนะอันนี้เป็นหนังอาคันทละเปิดประตูสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็เอาผ้ามา ขอผ้าหน่อยนะครับ ขออนุญาต อันนี้ปรับเบาะก่อนอันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ เดี๋ยวเราจะโชว์อะไรให้ท่านดูนะครับ ว่าความเด็ดของ น้ำยานะครับที่เอาไว้กันหนังนะฮะนี่ผมขอกันน้ำนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะหกใส่ตรงนี้นะฮะนี่นะทำอะไรให้ดูนะ โซนนี้เราฟอกโซนหนังเนี่ยเราฟอกใหม่แต่โซนผ้าเนี่ยเราเคลือบด้วยสาร รีพีทน้ำก็คือสารกันน้ำแบบหนึ่งนะครับที่เอาไว้ฟอกเบาะโดยเฉพาะเคลือบเบาะโดยเฉพาะอันนี้เป็นน้ำนะครับเหมือนเดิมนะช่วงนี้โชว์งานบ่อยมากนะครับโอ้ถ้ามันซึมนี่หน้าแหกกันนะเนี่ยนะครับ ดูนะครับ เห็นเลยครับ มันซึมนะ อันนี้โซนนี้ยังไม่แห้งดีนะครับเนี่ยทำให้ดูนะครับโซนนี้นะ เห็นไหมเอ้ยเนี่ยมันจะลงน้ำนิดหนึ่ง ส่วนหนัง Alcantara นะครับตรงนี้นะครับมันจะเห็นนะมันจะเริ่มกลมอยู่แต่ส่วนเนี้ยน้ำยายังไม่เซ็ตตัวดีเวลากลมมันจะกลมตั้งแต่อย่างนี้นะครับ กลมมากๆครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะ ไหนเนี่ยเริ่มกลมแล้ว สักครู่นะสักครู่นะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ ดูหนังฝั่งนี้ถ้าปกติเนี่ยไอตัวหนังนะครับ ตัวหนัง Alcantara เนี่ยนะครับมันจะซึมน้ำเนี่ยมันจะซึมน้ำดีมากๆเลยแต่ว่าอันนี้ผมพ่นน้ำยาเข้าไประดับหนึ่งนะแต่ว่าน้ำยายังไม่เซ็ตตัวดีเท่าไหร่ผมจะขอเซ็ตนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าน้ำจะเข้าดีหรือเปล่านะนี่นะ โซนนี้นิดนึง เห็นไหมเห็นไหมน้ำมันเห็นนะน้ำไม่เกาะเห็นปะ ตรงนี้น้ำไม่เกาะเห็นไหมครับโอ้ย แต่ว่าเราต้องรีบเช็ดออกหน่อย ข้อดีของมันคือเวลาพวกซอสหกอะไรพวกนี้มันก็จะช่วยให้เราได้เช็ดง่ายขึ้นแต่ส่วนนี้เราผมเพิ่งฉีดน้ำยาเข้าไปนะครับก็จะเซ็ตตัวได้ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับกับน้ำยาตรงนี้นะครับก็จะที่บอกนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความสะอาดยากๆเงี้ยอันนี้ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่ากินอะไรในรถนะฮะไม่งั้นนะครับมันก็จะทำความสะอาดได้ยากลักษณะอย่างนี้นะครับ พาไปดูกันในห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนี่ครับสะอาดเอี่ยมเลยนะ ล้าง ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหคันนี้เหมือนอย่างทำสีมาใหม่ไม่ใช่นะครับอันนี้นะฮะ ทำความสะอาดห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับสวยงามมากๆครับ นี่ อันนี้เป็นการตรวจงานนะครับสวยงามจริงๆฮะ ภายในห้องโดยสารนะครับ ส่วนนี้เราก็เรียบร้อยนะฮะทำการสะอาดเรียบร้อยทุกส่วนอย่างนะฮะ นี่ครับคอนโซลนะครับ แผงประตูพวงมาลัยนะครับ จะมีฝุ่นเล็กน้อย นี่ครับ ที่บอกนะครับการทำความสะอาดก็จะง่ายขึ้นนะครับตรงนี้จะเป็น texture ยังคงเหมือนเดิมเลยนะ น้ำจะก่อได้ยากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นถังคันทาร่าจะบอกได้เลยว่าปกติถ้าไม่ได้เคลือบเลยเนี่ย มันจะซึมกันหมดเลยมันจะซึมเข้าไปเลยนะครับอันนี้ดีขึ้นนะครับระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะ พามาดูรอบๆคันนะนี่ขอส่งงานก่อน โอเคปิดได้เลย อ๋อตัวรถเราเคลือบตัวใหม่เข้าไปด้วยนี่ตัวนี้เป็นตัวคว้าพัดขอน้ำนิดนึงเดี๋ยว ขอน้ำมาหน่อย ตัวรถนี่เรายังไม่ได้ทดสอบเลยนะแต่ว่าเรื่องของความลื่นน่ะลื่นดีเลยแหละ ตัวรถนะครับเคลือบด้วยสารเคลือบแก้วแล้วตัวนี้เป็นตัว Aqua Pine นะฮะ Aqua Coat Pine นะครับจะมีความหนาระดับหนึ่งคือเหมือนแทบจะเป็นร้านแทบจะเป็นตัวเคลือบแก้วใหม่อีกหนึ่งเบอร์นะเราจะทดสอบด้วยการเทน้ำให้ดูเล็กน้อยนะครับว่ามันก็ hydrophobic เช่นกันนะเห็นไหม นี่ครับ น้ำมันจะไม่ค่อยเกาะนะครับเห็นไหมครับแล้วมันก็จะกลมๆเหมือนที่เห็นนะครับ นี่โอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว เคลือบแก้วอีกหนึ่งเบอร์นะครับที่มีไว้สำหรับท่านลูกค้าที่อยากจะเคลือบแก้วอีกครั้งอันนี้เป็นตัวแอ่งตัวนี้เป็นตูดเป็ดมันจะเป็นแอ่งหน่อยนะครับนะลื่นนะ น้ำจะกลมๆลักษณะอย่างนี้นะครับตลอดทั้งคันเลยโอเคไม่รบกวนแล้วเอารถเข้าไปเก็บแล้วก็เก็บงานด้วยเลยนะครับผมโอเค เอารถเข้าไปเก็บงานก่อนได้ครับเก็บงานก่อนได้เลย สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆครับที่ให้โอกาสนะครับได้มาทำงานที่รักนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่รถที่พามาส่งงานนะครับกับรถที่เคยทำเคลือบแก้วไปแล้วนะครับแต่ต้องการที่จะ เก็บรายละเอียดใช้รถเข้ามานานนะฮะอยากจะเก็บอะไรให้มากกว่าการทำ maintenance นะครับมีในส่วนของการฟอกเบาะการยกล้างช่วงล่างขัดโคมไฟหน้านะครับรวมถึงการเคลือบแก้วใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับใช้รถมาอย่างคุ้มค่าเคลือบแก้วมาอย่างคุ้มค่าเช่นกันนะครับขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับคุณต้นนะฮะที่ให้ความไว้วางใจ RPM Auto Detailing มาตลอดนะครับในส่วนของตัว รถคันนี้นะครับก็จะจอดอยู่ที่ร้าน RPM นะครับขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยนะครับเอารถเข้าไปเก็บได้เลยฮะ มาเจอหน้ามิกกี้กันอีกครั้งจะบอกว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยทีเดียวเห็นอย่างนี้นะครับอากาศวันนี้ดีมากๆครับหลังจากที่ฝนตกตอนช่วงเย็นมาทั้ง3วันเลยนะอยากจะเอามา โชว์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าฝนตกช่วงนี้ตลอดผมเลยชิง ไลฟ์สดก่อนที่มันจะตกนะขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับคุณน้องต้นนะที่ให้ความไว้วางใจนะครับเอาไปเก็บ ห้องเลยได้ โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะดูแลรถแบบยิ่งยวดอย่างนี้นะครับอยากจะมากกว่าการเคลือบแก้วหรือว่าเคลือบแก้วไปแล้วอยากจะดูแลที่มากกว่าการ maintenance นะฮะ รถคันนี้คือตัวอย่างนะครับจะบอกได้เลยว่า เวลาไม่สามารถทำอะไรรถคันนี้ได้เลยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ให้ความไว้วางใจมาโดยตลอดนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing สวัสดีครับ